ผู้ชมฮะนี้ประเด็นใหญ่ของเรานะครับในรายการสถานีประชาชนวันนี้ครับที่เรานำมาเสนอก่อนเพราะว่าสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ เนื่องจากว่าบรรดาคนที่เขาทำอาชีพไรเดอร์ฮะ
ค่ะ
ของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะหรือจะเรียกว่าเป็นแบรนด์หนึ่งแล้วกันเขาไปร้องที่เพจสายไหมต้องรอด เนื่องจากว่าบอกว่าเนี่ยทำงานมาครึ่งเดือนแล้ว ผลปรากฏว่ายังไม่ได้รับเงินเดือนเลย ข้าวก็ต้องซื้อ ห้องก็ต้องเช่า
ค่ะ
ไหนจะน้ำมันอีกบางทีเงิน 7,000 บาทนี่ถือว่าเป็นเงินที่มากมายมหาศาลของพวกเขาแต่ว่าไม่ได้เมื่อวานนี้ออกในรายการสถานีประชาชนยกกำลังสามนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณเอกภพเนี่ยเพจสมัยต้องรอดก็ประสานท่านโฆษกกระทรวงแรงงานให้ล่าสุดครับผู้ชมครับวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเร่งดำเนินการตรวจสอบกรณีดังกล่าวและมีข่าวดีด้วยฮะติดตามจากรายงานครับ
อันนี้เพิ่งไม่จ่ายมา1สัปดาห์หรือว่าไม่จ่ายมา2 อาทิตย์แล้วอ๋อเท่ากับ2งวดแล้วไม่
เล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะชมฮะ ตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ เนื่องจากว่าก็มีตัวแทนของกลุ่มไรเดอร์ นะฮะที่ว่าเขาเนี่ยไปร้องที่เพจสมัยต้องรอดเนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้คือ14 มีนาคม 2566 นะฮะเขาอ้างว่าเป็นกลุ่มพนักงานไรเดอร์บริษัทผู้รับจ้างงานช่วงฮะหรือว่า subcontractor ของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งกว่า 70 คนครับแต่ว่าคุณเอกภพเนี่ยก็บอกว่าตัวเลขเนี่ยมากกว่า 70 นะ
อืม
เขารวมตัวเรียกร้องนะครับที่เพจสมัยต้องรอดขอความช่วยเหลือเร่งรัดให้จ่ายค่าตอบแทน หลังจากที่ว่าถูกเลื่อนการจ่ายเงินมานาน2 สัปดาห์ละ ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบแล้วกว่า 70 คน บางคนไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันถูกไล่ออกจากห้องพักเนื่องจากว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอะครับ
มาดูเรื่องของค่าตอบแทนกันหน่อย เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนกันอยู่ที่ 5,000 ถึง 7,000 บาทค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่า บริษัทเนี่ยได้มีการจ้างนัดหมายประชุมกับไรเดอร์มาแล้ว โดยมีการจ่ายเงินให้กับบริษัทที่ว่าจ้างทั้งหมดแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เลิกว่าจ้างบริษัทนี้ไป ส่วนไรเดอร์ทั้งหมดก็ได้โอนย้ายไปอยู่ที่บริษัทใหม่ที่รับงานจ้างช่วงอีกทอดหนึ่งคุณผู้ชม แต่ปรากฏว่าพอไปที่บริษัทใหม่ไม่มีเงินประกันรายได้ ไม่มีค่าโทรศัพท์ และเรื่องของค่าน้ำมันเหมือนเดิมค่ะ
นี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เขาออกมาเรียกร้องกันด้วยแล้วล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับสั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ประสานนายจ้างผู้ว่าจ้างจ่ายค่าจ้างแทน subcontract ครบถ้วนแล้วนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าวันนี้ค่ะ ท่านบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์นะคะ ท่านเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยคุณเทียนรัตน์นวมวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมือง ลงพื้นที่ไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อที่จะมอบเงินให้กับไรเดอร์แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราได้มีการต่อสาย ไปที่ท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกับคุณเอกเหมือนกันคุณเอกบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยต่อสายไปถึงท่านโฆษก ของกระทรวงแรงงานเลย และวันนี้ เราจะได้เห็นว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับท่านบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ครับปลัดกระทรวงแรงงานครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
ครับสวัสดีครับคุณเดียวครับคุณแป้งครับท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ฟังครับผมบุญชอบครับ
ครับ ท่านปลัดครับได้ข่าวว่าตกลงแล้วมีข่าวดีที่ช่วยพี่น้องชาวไรเดอร์นี้ใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็นสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีนะให้ความ เสียงสะท้อนโทษทีนะ
ครับได้ยินอยู่ครับท่านครับเชิญครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีท่านสุชาติชมกลิ่นนะท่านสั่งการให้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยจะเป็นสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ที่1นะครับ ติดต่อไปยังบริษัทที่เป็นนายจ้างนะครับ ก็เมื่อวานพอไม่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเจ้าที่ก็ได้ติดต่อไปแล้ว ก็ต้องเรียนว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นการ subcontract จากบริษัทใหญ่ ไปสู่บริษัทกลางบริษัทกลางไป sub อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วปัญหาที่มันเกิดก็คือบริษัทที่ sub สุดท้ายเนี่ยก็ไปเบี้ยวฮะ
อืม
เพราะนั้นพอเกิดเรื่องขึ้นมาเราก็ติดต่อไปที่บริษัทที่รับมอบอำนาจเนี่ยชื่อออนาวนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็ไม่นิ่งนอนใจจริงๆเขาจ่ายให้กับบริษัท sub ไปแล้ว นะปรากฏว่าพอเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยซึ่งบริษัทใหญ่ก็เป็นห่วงก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยเริ่มออกไปก่อนดังนั้นวันนี้ ทั้งหมด 75 ท่านนะครับที่เป็นเครือข่ายนะครับก็ได้รับเงินค่าจ้างเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะพอสามารถระบุจำนวนเงินที่ไรเดอร์มีการได้รับไปไหมคะท่านคะ
ก็แล้วแต่นะคนถึงประมาณ 6-7 พันบาทแล้วแต่รายครับ
ค่ะตอนนี้กระทรวงแรงงานเองได้มีคำสั่งบังคับบริษัทที่มีการเบี้ยวเงินไรเดอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสัญญามัน sub อีกทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวบริษัทใหญ่ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบริษัทที่
อืม
sub ไปอีกทีเนี่ยบริษัท sub สุดท้ายไปเบี้ยวกับไรเดอร์
อืม
คราวนี้ก็เป็นเรื่องที่บริษัทเนื่องจากขนาดนี้คือบริษัทที่รับผิดชอบเนี่ยเขาจ่ายเงินกับไรเดอร์ไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่บริษัทที่ sub ต่อเนี่ยจะไปไล่จาก sub สุดท้ายอีกทีนะครับ
อืม
อ๋อ
ฮะแล้วตกลงแล้วผู้เสียหายมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับท่านปลัดครับ
จริงๆวันนี้ทั้งหมดก็คือ75ท่านครับ
75 คนนี่คือเพียงแค่จังหวัดเดียวในพื้นที่สมุทรปราการหรือว่ารวมจังหวัดอื่นๆด้วยครับ
ตอนนี้ที่ในส่วนของเครือข่ายที่มาร้องนะครับซึ่งทั้ง75รายเนี่ยแต่เดิมที่บอกมีประมาณ70คนนะทั้งหมดจริงๆที่เราไปตรวจสอบ แล้วก็ไปจ่ายแล้วเนี่ยทั้งหมด75คนครับสำหรับกรณีเคสที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะท่านคะนอกเหนือจากเงินค่าจ้างที่คงค้างที่ไรเดอร์มีการได้รับไปแล้วบางส่วนเขาเรียกร้องเรื่องของค่าชดเชยทำให้เสียโอกาสบางคนเนี่ยถูกให้ออกจากหอพักไปเลยรวมถึงบางคนก็ไปกู้ยืมเงินมาด้วยเงินชดเชยก้อนนี้ทางบริษัทสุดท้ายจะมีการชดเชยให้ด้วยไหมคะท่านคะ
ซึ่งอย่างนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขารับต่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่หนึ่งเนี่ยเมื่อลูกจ้างได้รับความเสียหายจากการที่ ผิดสัญญาต่างๆเหล่านี้ ลูกจ้างเองเนี่ยก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องนะเราเรียกคล7นะครับ ต่อพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา 123 นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเมื่อเขายื่นไปแล้วเราก็ต้องดูเหตุผลเราก็ดูความเดือดร้อนความผิด ของนายจ้างแล้วก็จะมีการวินิจฉัยคำร้องแล้วก็ออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายตามสิทธิต่างๆที่พึงมีพร้อมดอกเบี้ยภายใน10 วันอันนี้เป็นไปตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 ต่อไปครับ
ครับสังเกตได้ว่าการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นะฮะไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับ ขั้นตอนนี้คือว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะฮะคนที่ขี่ไรเดอร์หรือว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยเขาประสบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับแรงงานไม่ได้รับเงินนะฮะ การที่จะติดต่อสื่อสารหรือว่าจะไปร้องเนี่ยคือเขาควรไปที่ไหนดีฮะจะต้องมาที่สถานีประชาชนไปเพจสายไหมต้องรอดหรือว่าสามารถไปที่กระทรวงแรงงานได้เลยครับท่านปลัดครับ
ต้องเรียนอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเราอยากให้ระหว่างนายจ้างกับนายจ้างเนี่ยพูดคุยกัน
อืม
คราวนี้อย่างที่บอกนะครับจริงๆต้องเรียนว่าจริงๆนายจ้างใหญ่จริงๆไม่ได้มีปัญหามีการจ่ายเงินไปหมด
อ๋อ
แต่พอมันเกิดมีการซับต่อ2รอบ3รอบเนี่ยแล้วรอบสุดท้ายอาจจะมีปัญหา ก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้น ดังนั้นอันเนี้ยเมื่อประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนเนี่ยสิ่งแรกเมื่อเขาเช็คไปที่นายจ้างปรากฏว่านายจ้างเบี้ยวหรือหายตัวไปแล้วเนี่ยแน่นอนนะก็สิ่งแรกเนี่ยกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ยเรามีหน่วยงานคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็สามารถที่จะมายื่นคำร้อง หรือว่าโทรมาที่หมายเลข 1506 กด 3นะครับ แล้วก็จริงๆเราก็จะมีสายด่วน 1546 หรือมีเว็บไซต์ www.labor.go.th นะครับหรือว่ามาพบเจ้าที่ด้วยตัวเองที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานทั้งจังหวัดและก็ในพื้นที่กรุงเทพใกล้เคียงครับ
อืม
ถือว่าครบถ้วนนะคะท่านคะท่านคะพอจะสามารถบอกได้ไหมคะว่าณช่วงเวลานี้มีกลุ่มที่เป็นไรเดอร์แต่เป็นบริษัทอื่นมีการร้องเรียนเข้าไปที่กระทรวงแรงงานเพิ่มเติมด้วยหรือไม่คะ
ณเวลานี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าสามารถที่ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานได้เลยครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ในสิ่งหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่ากระทรวงเองเนี่ยเป็นผู้ที่พยายามไกล่เกลี่ยระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
ฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าระหว่างนายจ้างลูกจ้างมีความร่วมมือที่ดีกันระหว่างสถานประกอบการกับลูกจ้างเนี่ยผมคิดว่าปัญหาต่างๆไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่ลูกจ้าง ถูกเอาเปรียบหรือว่าถูกเขาเรียกว่าเบี้ยวภาษาชาวบ้านเนี่ยนะครับ อันนี้ก็กระทรวงแรงงานเจ้าที่ของส่วนเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและก็ดำเนินการแก้ไขเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ครับอย่างกรณีที่บอกว่ามีการจ้างงานแบบ subcontract นี่นะฮะซึ่งบางทีเนี่ย คนที่ว่าขี่ไรเดอร์เขาก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับว่ามันเป็นการ subcontract หรือเปล่าก่อนอื่นนี่คือว่าเพื่อเขาจะรู้เท่าทันครับไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ในการที่ว่าไม่ได้รับเงินนะเขาจะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรต้องมีการคุยกับนายจ้างยังไงหรือว่าต้องมีการเซ็นสัญญาหรือไม่ครับ ท่านปลัดครับ
จริงๆที่ถูกต้องเนี่ยควรต้องมีการเซ็นสัญญานะครับโดยบทสัญญาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาของรัฐที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม
แต่นั่นแหละบางทีประชาชนอาจจะยังไม่มีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าไม่มั่นใจสัญญาที่เซ็นไปเนี่ยท่านอาจจะเอาสัญญาเนี่ยมาให้ทางเจ้าที่ทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานตรวจสอบก็ได้
โอ
เพราะว่าจริงๆในสัญญาเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขในความรับผิดชอบของนายจ้าง
้
ซึ่งถ้าเกิดนายจ้างเนี่ยผิดเงื่อนไข ก็สามารถที่จะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้ครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องนี้ถือว่าจบแบบสมบูรณ์ประสานงานไปไม่ถึง
เนี่ย ครับ
24 ชั่วโมงไรเดอร์ทั้งหมด 70 กว่าคนได้เงินครบทั้งหมดแล้วนะคะเบื้องต้นตรวจสอบกับท่านเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะคะท่านบุญชอบค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สุดท้ายต้องขอบคุณทางสายไหมต้องรอดด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็น
ค่ะ
องค์กรเอกชนที่ได้ช่วยเหลือได้ให้ความร่วมมือประสานงานกับทางราชการอย่างดี
ครับ
ดังนั้นจะเห็นว่าเวลาวันนี้เวลาประชาชนมีความเดือดร้อนเนี่ย องค์กรเหล่านี้ก็ให้ความช่วยเหลือและก็ประสานงานมาทางหน่วยราชการ ในส่วนของผมเองกระทรวงแรงงานก็ต้องยืนยันว่าทุกเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
ข้าราชการทุกคนพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและก็ดำเนินการแก้ไขตลอดเวลาครับ
ครับโอ้ขอบพระคุณท่านบุญชอบเป็นอย่างสูงเลยนะที่ให้เกียรติกับรายการด้วยนะพอติดต่อท่านไปเมื่อไหร่เนี่ยท่านไม่เคยบ่ายเบี่ยงเลย
ครับ
ค่ะ
แม้แต่ว่าในการออนไลน์ท่านก็พยายามที่จะมาให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมได้ขอบคุณมากครับท่านปลัดครับ นะโอกาสข้างหน้าเชิญใหม่ฮะท่านฮะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะก็อย่างที่เรียนไปนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะนำเสนอประเด็นนี้ไปแล้วในช่วงของสถานีประชาชนยกกำลัง3ทางออนไลน์เท่านั้นแล้วตอนที่คุยกับเพจสมัยต้องรอดบอกว่าได้ประสานไปที่ท่านโฆษก
ค่ะ อืม
แล้วท่านโฆษกเทียนรัตน์นวมวัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ไปเองเลย
ค่ะ อืม
นะแล้วก็มีการประสานสุดท้ายแก้ไขได้ถึงบอกว่ารายการสถานีประชาชนของเราเนี่ยนะฮะเราอาสาเพื่อมาเป็นที่พึ่งพาให้กับประชาชนนะหากว่าคุณ ไม่รู้จะไปร้องที่ไหนดีเพจสมัยต้องรอดนี้นึกถึงละแล้วอย่าลืมรายการของเราด้วยนะครับ
และนี่ก็คือจุดหมุดหมายค่ะที่รายการสถานีประชาชนของเราตั้งใจเอาไว้นั่นก็คือนำเสนอข่าวและให้เกิดการเปลี่ยน